ตัวแรกมาแล้วครับ อาจารย์เต๋า ประเดิมเลยครับ ยังไม่ได้เปิดคลิปเลยครับปลานิลมาแล้ว วับมาแล้วครับ ตัวแรกครับ ฟุบมาแล้วครับหนึ่งตัว
โอ้โหทันเหตุการณ์ดีจังเลยตัวนี้
มาโชว์เลยครับตัวนี้ ไซส์ประมาณโลกว่านิดๆอาจารย์บัตรเปิดคลิปเลยก็ได้ครับ
ครับสวัสดีครับ วันนี้พบกับนักล่าสายแป๊กนะครับ เมื่อกี้ก็ ยังไม่ทันได้เปิดคลิปก็ปลานิลกินแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เขื่อนกระเสียวนะครับแพของนักล่าสายแป๊ก วันนี้เราก็มากัน4คนครับจันเต๋าจันตั้ม
ได้รับเกียรติจากลุงโทนี่
จันบัตรจันเม้ง วันนี้วันอาทิตย์ครับสบายๆ เปิดหัวด้วยปลานิลไซส์โลกว่าๆวันนี้เราก็มากัน
คนละ2 คัน 3 คัน
คนละ 3คัน4คันนะครับ อ่ะเรามาติดตามกันดูเรื่อยๆครับ ปลาตะเพียนรับแขกไปแล้ว2ปลานิลอีก1ลุย
มาแล้วครับนาบัตรมาแล้วครับ เอาละครับนาบัตรจะคอยเล่นมาแล้วครับช่วงนี้ ปานินปานินครับปานินครับนาบัตรครับ
ก็สวิงนะครับ
มาแล้วครับ ยกขึ้นนัดครับยกขึ้นนิด เรียบร้อยครับนาบัตรครับ ปล่อยเอ็นปล่อยเอ็นเลยปล่อยเอ็นปล่อยเอ็นให้ยาวๆ โอ้โหมืดไปหน่อยวะ
ไม่เป็นไร
ดูเอาพาหรือ gripper กัน gripper ตัวบน แกะตัวเบ็ดออกกันนะ สวยครับตะบัดครับ โอเคครับ
ปลานิลตัวที่3มาแล้วครับ จะได้หรือไม่ครับโอ้โหลากออกไปนู่นแล้วครับ
หมุนมาหมุนมาไม่ต้องสวิง หมุนมา
ค่อยๆครับใจเย็นๆครับ รวบไปแล้วครับ อาจารย์ปัดครับ
ตัวนี้ครับตัวนี้ครับเดี๋ยวสวิงก่อน
เป็นไงครับ อุ้ยโผล่แล้วครับสวิงตาครับ
หมดแล้วของกูเรียบร้อยหมดแล้ว
ผู้รับเหมาใหญ่เลยไง
ว้าวใหญ่เลยเฮีย
รวบโอ้ยคันเดียวไม่หมด ใจเย็นใจเย็น
ต้องกูนะครับ
ตักปลาก่อนตักปลาก่อน
ตักป่าดิ
หมดแรงแล้ว
มึงขันไปสิเดี๋ยวรถเดี๋ยวป่ารถ
มาแล้วครับตัวที่3ครับของวันนี้ครับ
อ่ะ
โดยฝีมือ
ปลดเลยปลดเลย สายเดียวกันหมด
ปลาคอกเดียวกัน ไม่พักกี่เลยวะ
อืม เหยื่อ
ชุดเหยื่อล้อ มาครับ นะครับอาจารย์บัตรก็ปิดคลิปให้หน่อยครับ
ครับ สำหรับวันนี้ผลงานของนักล่าสายแป๊กเรานะครับ ก็มีตะเพียนบ้างปลานิลบ้างนะครับปลานิลก็ ตายบ้างอะไรบ้าง เหลือที่เห็นนะตัวหนึ่ง
ผ่าท้องไป
นี่นะครับ ผลงานเราวันนี้ก็ ค่อนข้างน่าประทับใจครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามผลงานของเราต่อไป เที่ยวหน้าเราอาจจะออกนอกสถานที่กันนะครับ ตอนนี้อยู่ในระหว่างการหาหมายแปลกๆอยู่
หมายแปลกๆ
ครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะ ขอกันเท่านี้นะครับเย็นแล้ว5 โมงกว่าแล้ว
ผู้รับเหมาใหญ่มาด้วย
หมดเวลา
นู่นครับฝนกำลังมามืดเลยครับ
ฝนก็จะตกนะครับตอนนี้ก็ พอแล้วครับ พอกินแล้ว สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ